อ้อยสุพรรณบุรี 50 ลงทุนซื้อมาจาก Shopee หน่อตาละ 2 บาท ซื้อมาเป็นเงิน 200 กว่าบาท เกิดอยู่หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้น ซื้อ 200 กว่าบาท เกิดเก้าต้น โอ้ ขาดทุนแล้ว ลำไยใบเหลือง มะนาว เหวอ มีลูก มะนาวมีลูก นี้ไม่มีลูก ลำไย ทำไมต้นข้าวมันเกิดเยอะจัง ข้าวหรือหญ้าเนี่ย หญ้านี่ อันนี้ละมุด ว้าว แตกยอดดีนะ อันนี้ นี่ลำไย ลำไยเวียดนาม คนขายบอก มะละกอ ขนุน มะนาว คือ โอ้ ใบโหระพา โอ้ ว้าว มีหมาก
ต้นนี้รู้สึกจะรอดหรือเปล่า
โอ้ เงาะกำลังแตกยอดเลย แมงจีนูนน่าจะชอบนะ โอ้ ละมุด ลูกเท่าหำเลย ดูทุเรียนอีฉันดิ ดูทุเรียนอีฉันดิ ป่งนะเนี่ย ป่งนะเนี่ย แถวบ้านเรียกป่ง ป่งยอด ซื้อมาต้น 300 ดูดิว่ามันจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ต้นก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งอยู่นะ เท่านิ้วโปรตีนนี่แหละ ส่วนต้นนั้น 150 เหมือนจะอองแองเลย ต้นนี้ก็ 150 ตัวอะไรวะ แมงนี่หว่า ใบเหลืองๆ นี่ อ้าว น้อยหน่าทำไมเหลืองจัง มะละกอสงสัยจะได้กินนะนี่ โอ้ หมากสีดาออกดอก หมากสีดาก็ไม่ตายนะทุกคน ดูกล้วยหอมทองของเราครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แองแมง สามต้นนั้นก็เรียบร้อย มะม่วงออกดอก น้อยนา น้อยนาทำไมใบดำๆ อันนี้ก็ออกดอกอย่างเดียวเลยไม่เห็นติดลูกที ว้าว มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ที่ใบมะม่วงเนี่ย มันเป็นโรคเหรอ โอ้ มันโดนเยอะเลยเนี่ย ไข่อะไรวะ ที่ไข่อะไรวะเนี่ย ต้นนี้ก็ปลูก2 ปีแล้วเนี่ย ดูมันโดนเจาะนี่ น่าสงสารชีวิตมัน โดนเจาะยางเยิงกระจุยกระจายหมด มันมีตัวอะไรไปไข่ใส่มันเนี่ย น่าสงสารมันจัง มะละกอนี่ก็ปลูกตั้งแต่แล้งอะเนี่ย มันเป็นไร มันอยู่ในร่มไง มันถึงไม่งาม โอ้ บ่อน้ำใสแจ๋ว คงไม่เหลือแหละปลาน่ะ ออกไปหมดแล้วแหละ รอยน้ำท่วมขนาดนี้ ผักบุ้งใบหายหมด แมงกินหรือว่าปลากิน นี่อะไรมันมาเขี่ยวข้างหน้าเนี่ย เอาฟางคลุมโคนไว้มันเขี่ยวหมด แล้วต้นข้าวที่ผมปลูกไว้มันก็โดนนกมากินจนแบบ ดูดิ คงอร่อยอร่อยกันเนาะ ไม่เหลือเลยเม็ดข้าวอ่ะ กินกันสนุกเลยนี่ กินกันสนุกเลย ไม่เหลือรวงไว้ให้เลย แหมนกกระจอก นกกระจอกมาเล่นเล่นกันทะเละหมดเลย ไม่เหลือรวงเลย นี่ก็เอาฟางมาทิ้งไว้ให้มันเน่าให้ปลามากิน ฟางมาปัก ผักตบชวาก็ตาย มันมีรอยอะไรเนี่ย นี่มันรอยอีเห็นแน่เลยเนี่ย อีเห็นมันมาหากินปลาข่อนแน่เลย เห็นหรือแมว ทำไมมะม่วงต้นนี้มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่เห็นไปหน้าไปหลังเลย ยอดเยิดก็ไม่ออก มันเป็นอะไร มันอยากโดนมีดไง อ้าว ปลาวิ่งมาหา แต่ยังไม่ได้เอาอาหารมาให้ มันเห็นโตทีอะ กล้วยก็โตอยู่นะ ผักบุ้งนี่มันไม่ชอบน้ำเหรอ มันถึงเลื้อยหนีจากน้ำเนี่ย
น้ำวันนี้น้ำใสขึ้นนี่
ฝนไม่ตกมันก็เลยใส
นี่ไง ต้นหญ้ามันขึ้นจริงๆแหละ ฟางที่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากบ้านสวนสไตล์บ้านๆไว้อีกสักหนึ่งผลงาน
ถึงจะผัดได้แล้วนะ ใช้ไม่ได้เลย
ขอบคุณที่รับชม นี่ก็คือเขาใหญ่นะครับ แต่ว่ามันเป็นหางของเขาใหญ่ เขานางจีนนะครับผม ที่แรกว่าจะปลูกทุเรียน ตังค์หมด ไม่ได้ซื้อทุเรียน ขอบคุณที่รับชมครับผม